ชายแดนพม่าเดือดค่ะกองกำลังลับจัดอาวุธหนักยิงถล่มไม่หยุดไทยหวิดโดนลูกหลงห่างจุดปะทะเพียง 5 กิโลเมตร เกิดเหตุระทึกเดือดบริเวณชายแดนพม่าอีกครั้งหลังที่ผ่านมากองกำลังกะเหรี่ยงได้เข้าโจมตีที่ฐานทัพเมียวดีอย่างต่อเนื่องจนฝั่งพม่าล่าถอยออกจากพื้นที่ล่าสุดหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรเปิดเผยว่าห่วงวันที่ 21-23 กันยายนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ตอนในฝั่งประเทศเมียนมาระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาโดยมีการใช้อาวุธหนักของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายห่างจากแนวชายแดนไทยด้านตรงข้ามบ้านดอนชัยตำบลแม่เต่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณ 5 กิโลเมตรซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบริเวณแนวชายแดนทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 35 และหน่วยเฉพาะกิจตระเวนชายแดน 14 รวมกับฝ่ายปกครองยังคงลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่แนวชายแดนเตรียมความพร้อมอาวุธยิงสนับสนุนตามแผนเผชิญเหตุเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถตลอด 24 ชั่วโมงโดยกองกำลังนเรศวรขอแจ้งให้ทราบว่าประเทศไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายและไม่สนับสนุนให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้พื้นที่ประเทศไทยเป็นพื้นที่สนับสนุนผลประโยชน์ของกลุ่มตนเองหากมีบุคคลฝั่งเมียนมาได้รับผลกระทบจากความไม่สงบไม่ว่าฝ่ายใดเจ้าหน้าที่ไทยทุกฝ่ายมีหน้าที่ดูแลตามหลักมนุษยธรรมภายใต้อธิปไตยไทยโดยไม่เลือกปฏิบัติและขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่สื่อมวลชนและทุกภาคส่วนในการพิจารณาข่าวสารข้อเท็จจริงก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ให้กับประชาชนเพื่อให้สังคมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและป้องกันการตื่นตระหนกขณะที่บริเวณชายแดนพม่าพ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบหนักหันไปส่งสินค้าผ่านพื้นที่ชนกลุ่มน้อยหลังพม่ามีการปิดสะพาน2แห่งรวมทั้งสินค้าผ่านแดนมาตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมายังคงมีรถยนต์บรรทุกสินค้าจอดอยู่บริเวณด่านพรมแดนจำนวนมากซึ่งส่วนมากเป็นสินค้าผ่านแดนที่ติดค้างอยู่ขณะที่สินค้าที่สั่งในประเทศไทยส่งไปประเทศเมียนมากลุ่มพ่อค้าไทยเมียนมาได้ใช้ท่าขนส่งสินค้าบรรทุกเรือและโป๊ะข้ามไปส่งฝั่งเมียนมาด้านเหนือและด้านใต้เมียวดีซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของชนกลุ่มน้อยแต่ต้องเปลี่ยนวิธีการนำสินค้าเข้าสู่ฟรีโซนก่อนและรอขั้นตอนและพิธีการเพื่อระบายสินค้าไปฝั่งเมียนมาได้ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการค่ะ
ไม่มีหมายเลข
ไม่มีล็อต
เขาไอ้นี่มาร้องเรียกร้องมาเป็นแบบรีสอร์ท
ไปเอามาไหน เฮ้ยไปเอามาไหน
ไม่มีหมายเลข
ไม่มีล็อต
เขาไอ้นี่มาร้องเรียกร้องมาเป็นแบบรีสอร์ท
รอบหนึ่งบ้านหลังนู้นผมว่าต้องดูดีๆ
เดี๋ยวขยับนี่เอา โต๊ะตั้งนี่ ไกลปุ๊บหยิบระเบิดไว้ หยิบลูกระเบิดไว้
แก๊ปเหรอ เคลียร์โต๊ะดีๆเป็นของวาง พอดูแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าหันก็ปากกระบอกมาทางผมผู้ใหญ่
มีเป็นทหารหรือเปล่า มีลูกไหม ลูกสองเนี่ยไอ้นี่ก็ของทหารนะพม่า
ทุบหยิบระเบิดไว้แล้วก็เขี่ยโต๊ะให้มันหันหน้า
อันนั้นปืนจริงไหมลูกสอง ใช่ลูกสองแปลงลูกสองอ๋อแปลง มันแปลงหมด หาอะไรตัดได้ไหม
ผู้ใหญ่ลูกค้าอยู่เปล่าผู้ใหญ่เอาปลายกระบอกขึ้นฟ้า
บอกขึ้นอยู่สีน้ำเงินสีน้ำเงินนะ มันปลดไปแล้วครับ ดูดีนะมันเผื่อ
ลูกมันค้างอยู่ พวกเราดูรอบใต้สุดบ้านรอบนึง
บ้านหลังโน้นนะผมว่าต้องดูดีๆ
เดี๋ยวขยับนี่เอา โต๊ะตั้งนี่ ได้ทุบหยิบระเบิดไว้
แก๊ปเหรอ